ตอนนี้เราก็ แยกออกจาก น้องสองคนแล้วครับเนาะเดินทาง ต่างคนต่างก็น้องกลับบ้านเราก็เดินทางต่อนะครับ ก็ทริปนี้ของทริปกอเซโลนะฮะก็จะจบลงด้วยเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่แม่เสรียงกันต่อนะครับ ก็อีก20 กิโลนะฮะแต่ว่าน่าจะใช้เวลาอยู่เพราะเป็นทางคดเคี้ยวนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงตอนกี่โมงไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ทานข้าวทานอะไรเรียบร้อยฮะ ก็จะหาถ่ายรูปไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ชิวๆกะว่าจะคืนนี้อาจจะนอนที่แม่เสรียงนะครับ ถนนสวยมากท่านผู้ชม ต้นไม้สักนะครับสองข้างทาง ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นวิวทุ่งนาวิวเขานะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ปลูกอะไรเนี่ยเหมือนข่าเหมือนพริกหรือเปล่า ทุ่งบัวตองนะครับ ที่ขุนยวมนะฮะ เรากำลังจะไปที่น้ำตก อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์นะครับ ก็ดอยแม่อูคออยู่ที่เจ็ด ก็ โอ้ โอ้ดูสิ โคตรสวยอ่ะ บัวตองเกสเฮาส์ท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชมนะครับ สวยงามมาก โอ้ฝนก็ตกแล้ว ทุกคนดูนะ เฮ้ คุณดอกบัวตอง ทุกคนดูดิ ตอนนี้หมอกลง ตอนนี้5 โมง 5 โมงนะครับท่านผู้ชม ทุกคนดูดิ สวยงามมาก ทุกคน ดูดิหมอกลง ทุกคน ขอให้ดูนี่ฮะ เราจากนู่นนะทุกคนดู ท้องฟ้า นี่เป็นทุ่งบัวตองนะแต่มันบานไปแล้วนะทุกคน เนี่ยทั้งแผงเลยนะตรงเนี้ย ดูดิ คือตอนเนี้ยหมอกอะทุกคน โอ้โหเมฆฟ้าลอยต่ำ ทุกคนดูดิ สวยมากเป็นแสงอะพระอาทิตย์อะทุกคนดู ตอนที่ผมมาผมก็มาจากข้างในนู่นนะไม่รู้ตรงไหนอะแต่ว่ามาจากข้างในนู้นอะ ทุ่งบัวตองแม่อูคอนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าขึ้นข้างบนนะฮะไปพักที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์นะครับ สวยมากทุกคนคือไม่มีใครอ่ะ คือชอบเลยอ่ะทุกคน โอ เคทุกคน ก็บรรยากาศ นี่ฮะทุกคน ดู เมื่อกี้หมอกผ่านตัวเราไปแล้วรอบ ทุกคนดู โอ้ ที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นป่าสนนะครับที่ผมมองนะฮะต้นสนทั้งนั้นเลยนะผู้ชมดูหมอกดิ หมอกอ่ะโอ้โห6 โมงเองนะท่านผู้ชมทุกคน หมอกเต็มเลย หมอกเยอะมากนะทุกคน สวยจริงนะที่เนี่ยทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บภาพบรรยากาศให้อีกทีนะ ครับ ฮะ เมื่อกี้ก็แวะทักทายกลุ่มพี่ๆเขาไปบริจาคของมานะครับ ก็มาพักที่นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปที่อุทยานกันนะฮะ มืดแล้วด้วย6 โมงแล้ว 6:18 นะฮะ ครับ เช้านี้นะครับทุกคนผม จะพาทุกคน ไปดูน้ำตกแม่สุรินทร์นะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราพักที่นี่นะครับแล้วก็ ตอนนี้เราเก็บของเตรียมตัวพร้อมแล้วฮะเดี๋ยวเราจะ ไปชมน้ำตกกันนะครับผม ก็เส้นทางที่ชมน้ำตกนะฮะก็อยู่ในอุทยานเลยนะครับ แล้วก็เดินออกมาทางด้านซ้ายนิดหน่อยแล้วลงมาก็จะมีลานจอดรถนะครับผมทุกคน นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำตกอยู่ตรงไหนนะครับโอ้สวยมากทุกคน นี่นะฮะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด น้ำตกต้องลงแบบเหรอครับ อ๋อแล้วนี่ครับ นะครับ มันมีที่กลับรถเหรอครับ อ๋อได้ครับโอเค อ๋อลานจอดรถข้างล่างนะครับทุกคนนี่ฮะก็ระวังลื่นด้วยนะ จอดข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมาดูชมนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะสวยอยู่นะทุกคนเมื่อกี้เห็นแบบ ดูดิทุกคน ธรรมชาติฮะความชุ่มชื้นฮะถนนนี่เป็นตะไคร่เลยนะครับทุกคนต้องระวังนะฮะอันตราย มีลานจอดรถข้างล่าง มีห้องน้ำนะทุกคน นี่นะทุกคน รถหนัก เอาละทุกคนจอดรถกันเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปชมน้ำตกนะครับอ๋อตรงนี้ก็มีลานกางเต็นท์นะทุกคนข้างล่างเนี่ย นะ มีห้องน้ำมีอะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับทุกคนต้นไม้ก็เยอะใหญ่ โอ้ดูสิ คน แต่ถ้ามาการที่นี่อาจจะเงียบหน่อยนะแต่ว่าข้างบนเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ใกล้ๆกับเจ้าหน้าที่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูน้ำตกกันไปครับ ทุกคน ตอนที่เราจอดรถข้างล่างนะครับเราก็เดินขึ้นมาตอนนี้คือผมได้ยินเสียงน้ำตกนะฮะ มันเป็นเรื่องราวที่ดีเลยครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่าน้ำตกจะสวยงามแค่ไหนนะครับทุกคน นี่ฮะก็สวัสดีพี่ เจ้าหน้าที่นะครับก็มาดูแลรักษาความสะอาดที่นี่สะอาดมากนะทุกคน นะขออนุญาตนะครับ ที่นี่ก็เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวนะโอ้ดู มันความชุ่มชื้นนะทุกคน ดูสิ เดี๋ยว คุณเห็นได้ยินเสียงไหม คุณได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมทุกคน นู่นทุกคน เออสวยจัดอะทุกคนโคตรเลยดูดิ โอ้ ข้างบนก็มีอีกนะ ทางขึ้นข้างบนทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูข้างล่างนะครับ ว่ามันจะเป็นเช่นไร เนี่ยระวังลื่นนะทุกคนนะ ไปดูว่าความ unseen ของประเทศไทยเราอ่ะ มัน unseen แค่ไหนนะครับทุกคนถ้ามีโอกาสแล้วควรจะมานะฮะ อาจจะต้องพาครอบครัวมานะ มาเดี่ยวมาเที่ยวมากรุ๊ปมาอะไรแนะนำนะครับ เฮ้ยเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไว้ฝากทุกคนแล้วกันเนาะ โอเคโอ้ลื่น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  แม่เกือบแล้วล่ะหล่อลื่น โธ่ <laughs> หล่อเกือบลื่น โอเคทุกคน คือ มันแบบบอกได้เลยว่าแม่งสุดอะทุกคน โห วิวอะสวย คนเลยหายากมาก นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวลื่น มันหมื่นมันหมื่น ห้ามปีนรั้วนะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดู โอ้ สุดอะ คน มื่น เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับทุกคน เอาละทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงด้านล่างแล้วนะครับ เฮ้ย ทุกคน ถึงแล้ว นี่นะฮะ น้ำตกทุกคนข้างบนอาจจะถ้าเราอยู่ด้านบนนู้นนะเราจะมองเห็นด้านล่างข้างล่างเลยนี่ฮะทุกคนสวยไหม สวยจัดอะทุกคน นี่ เห็นน้ำตกน้ำวิวด้วยทุกคนเห็นไหม วิวอะ สวยแค่ไหนทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องออกไปทางนู้นนะครับไปนู่นเลยไกลๆรีบๆนะเดินทางออกไปนะ ทุกคนนะ เดินทางก็สะดวกนะครับทุกคนเดินตามขั้นบันไดมาไม่มากนะฮะ ก็กับความคุ้มค่าที่เราได้เห็น ความสิ่งสวยงามนะครับของ บ้านเราน้ำตก แม่สุรินทร์นะครับอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ อยู่ในอุทยานเลยนะฮะทุกคน สายน้ำหล่อเลี้ยง สวยงามมากทุกคนครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศไปทั่วๆนะฮะ แล้วก็เก็บรูปภาพ นะครับ เฮ้ย เสียดาย ที่ทุกคนไม่ได้เห็นภาพจริง จะได้ให้ทุกคนได้เห็นของจริงนะฮะก็อาจจะต้องมีโอกาสแน่นอน แต่ตอนนี้เอาภาพสวยๆไปฝากทุกคนก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราก็จากที่นี่เราจะเดินทางต่อนะครับ ทีนี้เราอาจจะเข้าไปที่เมืองปายนะฮะ ไปที่ ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวว่าที่ไหนแล้ว เดี๋ยวแนะนำมาอีกที เดี๋ยวไปเจอกันครับก็ ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้น้ำตกแม่สุรินทร์ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย